เวลาที่เราคุยกันเรื่องปลูกกัญชาเนี่ยนะคำถามหนึ่งที่เจอโคตรบ่อยเลยก็คือเรื่องดินเนี่ยแหละ ว่าตกลงแล้วเนี่ยดินสำเร็จรูปกับดินที่เราผสมเอง แบบไหนมันดีกว่ากันแน่ ในเนื้อหาชุดนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบกันแบบเคลียร์ๆเลย เอาให้เข้าใจง่ายๆ เหมาะกับทุกคน ตั้งแต่คนที่เพิ่งจะเริ่มปลูก ไปจนถึงคนที่ทำเป็นฟาร์มเล็กๆเลย เอาล่ะ มาเข้าเรื่องกันเลย คำถามคาใจที่ว่าควรจะใช้ดินสำเร็จรูปหรือว่าผสมดินใช้เองดี คือมันก็จะมีสองเสียงใช่ไหมเสียงหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย ดินสำเร็จรูปสิ สะดวกกว่าเยอะ มือใหม่ต้องแบบนี้เลย ในขณะที่อีกฝั่งก็จะสวนมาเลยว่า ผสมเองน่ะดีที่สุดแล้ว เพราะเราคุมได้ทุกอย่าง แถมระยะยาวน่ะประหยัดกว่าเห็นเห็น แต่เรื่องจริงก็คือ มันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดแค่คำตอบเดียวสำหรับทุกคนนะ วันนี้เราเลยจะมาวิเคราะห์กันให้เห็นภาพชัดๆ ไปเลย ทั้งข้อดีข้อจำกัดของแต่ละแบบ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปตัดสินใจเลือกสิ่งที่มันใช่กับสถานการณ์ของตัวเองได้จริง ๆ ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าทำไมเรื่องดินถึงเป็นจุดตัดสินใจที่มันสำคัญขนาดนี้ เพราะว่าดินน่ะมันไม่ใช่แค่ที่ให้รากเกาะเฉยๆนะ แต่มันคือพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริง ๆ อย่างแรกสุดเลยนะ ดินคือแหล่งอาหารหลักของต้นไม้ เป็นเหมือนท่อส่งสารอาหารทั้งหมดที่พืชต้องการ เพื่อให้มันเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็นะ ดินยังเป็นเหมือนบ้านของรากด้วย โครงสร้างของดิน สุขภาพของดิน มันส่งผลโดยตรงเลยนะ กับการพัฒนาของระบบราก ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันคือหัวใจของต้นไม้เลย และสุดท้าย ดินนี่แหละที่เป็นตัวกำหนดจังหวะการเติบโตทั้งหมดของพืชเลย ลองนึกภาพตามนะ ถ้าเราเลือกดินถูกก็เหมือนเรากดปุ่มตั้งค่า ให้ต้นไม้มันโตดีไปตลอดทางเลย แต่ถ้าเลือกผิดเมื่อไหร่แล้วก็ ต่อให้เราอัดปุ๋ยดีแค่ไหนเข้าไป ต้นก็อาจจะโตช้า หรือที่แย่กว่านั้นคือผลผลิตก็น้อยลงไปเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลือกแรกกันก่อนเลย นั่นก็คือดินสำเร็จรูปหรือ Premix Soil ซึ่งก็คือเส้นทางแห่งความสะดวกสบาย เข้าถึงง่ายที่สุดแล้วล่ะ ก็ตามชื่อเลยนะ ดินสำเร็จรูปก็คือดินที่เขาผสมมาให้เราเรียบร้อยหมดแล้ว เปิดถุงปุ๊บ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยที่ถุงก็จะบอกไว้เลยว่า เออ สูตรนี้เหมาะกับการปลูกกัญชาโดยเฉพาะนะ ข้อดีของมันนี่ชัดเจนมากๆเลย อย่างแรกเลยคือความสะดวก คือเปิดถุงแล้วใช้ได้เลย เหมาะสุดๆสำหรับมือใหม่เพราะมันช่วยลดความผิดพลาดในช่วงแรก ๆ ไปได้เยอะมาก ไม่ต้องมาปวดหัวนั่งคำนวณสูตรผสมเองไงสำหรับคนเพิ่งเริ่มหรือว่าปลูกไม่กี่ต้นเนี่ย ดินสำเร็จรูปนี้แหละที่เป็นตัวช่วยให้รอดก่อนได้เลย แต่ในความสะดวกสบายเนี่ย มันก็มีข้อจำกัดที่เราต้องรู้ไว้เหมือนกันนะ ปัญหาที่เจอบ่อยสุดๆเลยก็คือ บางสูตรมันแรงเกินไป หรือที่เขาเรียกกันว่าดินมันร้อนอ่ะ ก็คือสารอาหารมันเข้มข้นไปสำหรับต้นอ่อน ผลก็คือใบอาจจะไหม้หรือโตช้าไปเลย และบางทีนะ สูตรดินที่ทำมาก็อาจจะไม่เหมาะกับอากาศร้อนชื้นแบบบ้านเราด้วยซ้ำพอจะปลูกเยอะๆเข้าหน่อยโอ้โห ต้นทุนก็พุ่งปรี๊ดเลย แล้วที่สำคัญสุดๆเลยคือ เราปรับแต่งอะไรมันแทบไม่ได้เลย เอาล่ะ ทีนี้มาดูตัวเลือกที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือการผสมดินใช้เอง หรือ self mixed soil อันนี้เป็นเส้นทางสำหรับคนที่ต้องการควบคุมทุกอย่าง ต้องการปรับแต่งทุกอย่างด้วยตัวเองแบบเต็มที่ การผสมดินเองก็คือการที่เราไปเลือกวัสดุปลูกแต่ละอย่างมาด้วยตัวเองเลยนะ แล้วก็เอามาผสมกันตามสูตรของเรา เพื่อให้ได้ดินที่มันเป๊ะตรงตามเป้าหมายและสภาพแวดล้อมที่เราต้องการมากที่สุด ข้อดีของมันก็คือ เราควบคุมโครงสร้างดินได้แบบ100%เลย อยากจะปรับให้เหมาะกับหน้าร้อนหน้าฝนก็ทำได้หมด แล้วถ้ามองกันยาวๆนะ ต้นทุนมันถูกกว่าเยอะมาก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันทำให้เราเข้าใจเรื่องดินลึกซึ้งขึ้นเยอะเลย อันนี้จะเหมาะมากกับคนที่ปลูกแบบจริงจัง เป็นฟาร์ม หรือคนที่อยากจะพัฒนาฝีมือการปลูกของตัวเองไปอีกค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ นะ ข้อจำกัดสำคัญเลยก็คือ มันต้องมีความรู้ต้องศึกษาข้อมูลเยอะเลยแหละ เพราะถ้าผสมสูตรผิดขึ้นมานี่ต้นไม้พังได้เลยนะ แล้วมันก็ใช้เวลาเตรียมนานพอสมควรเลย แถมส่วนใหญ่ก็ต้องลองผิดลองถูกกันหลายรอบกว่าจะลงตัว มือใหม่บางคนเนี่ย พอผสมดินผิดแล้วต้นไม่โตก็อาจจะท้อ แล้วก็สรุปไปเองเลยว่า โอ๊ยปลูกกัญชายากว่ะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วปัญหามันอาจจะอยู่ที่ดินที่เราผสมตั้งแต่แรกเลยก็ได้ พอเรารู้ข้อดีข้อเสียของทั้งสองแบบแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเลือกยังไงดีล่ะ จะเลือกแบบไหนที่มันเหมาะกับเราที่สุด อ่ะ ลองดูตารางนี้ จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยนะ ฝั่งดินสำเร็จรูปเนี่ยจะเหมาะกับมือใหม่หรือคนปลูกน้อยๆ จุดเด่นก็คือสะดวกสบายสุดๆ แต่ก็เสี่ยงเจอเรื่องดินที่มันแรงไปหรือต้นทุนที่สูง ส่วนดินผสมเองก็จะเหมาะกับสายจริงจังหรือทำฟาร์ม จุดเด่นคือปรับแต่งได้เต็มที่ คุมต้นทุนได้ดี แต่ความเสี่ยงก็คือ ถ้าผสมสูตรพลาดแล้วก็จบเลย แล้วก็ต้องใช้เวลาเรียนรู้เยอะหน่อย เพราะฉะนั้นนะ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันไม่มีหรอกว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนเสมอไป ดินที่ดีที่สุดก็คือดินที่มันเหมาะกับเราในช่วงเวลานั้นๆ มากกว่า ลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้ดูนะ ถ้าเพิ่งจะเริ่มต้นเลยยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องดินเท่าไหร่แล้วก็อยากจะลดความเสี่ยง ดินสำเร็จรูปน่าจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเกิดเราปลูกแบบต่อเนื่อง ปลูกจริงจัง อยากคุมคุณภาพให้ได้เป๊ะๆ แล้วก็คิดถึงต้นทุนระยะยาวด้วย การผสมดินเองก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าแน่นอน ทีนี้มันมีอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย เป็นวิธีที่พวกโปรๆเขาใช้กัน ก็คือเขาไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่งไปเลยนะ แต่เขาใช้วิธีแบบลูกผสมหรือไฮบริดยังไงเนาะหรอ ก็คือเริ่มจากใช้ดินสำเร็จรูปดีๆ สักยี่ห้อหนึ่งเป็นเบส หรือเป็นดินพื้นฐานก่อน แล้วค่อยเติมส่วนผสมอื่นที่เราต้องการเข้าไป เพื่อปรับแต่งมันอีกที อย่างเช่น อาจจะเพิ่มเพอร์ไลท์เข้าไป เพื่อให้ดินมันโปร่งขึ้น หรือเติมมูลไส้เดือนเข้าไปเพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ดีๆ วิธีนี้นี่แหละ คือจุดสมดุลที่ยอดเยี่ยมเลยนะ ระหว่างความสะดวกสบาย กับการควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง เอาล่ะ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว หัวใจสำคัญที่สุดของการเลือกดิน มันก็คือคำว่า ความเข้าใจนี่แหละ มันมีความเชื่อผิดๆบางอย่าง ที่อยากให้เราสลัดมันทิ้งไปเลยนะ อย่างแรกเลย ดินสำเร็จรูปไม่ได้ดีเสมอไป อย่างที่สองไม่ใช่ว่ามีแต่มือโปรเท่านั้นนะ ที่ผสมดินเองได้ และสุดท้ายดินแพงๆ ก็ไม่ได้การันตีนะว่าจะให้ผลผลิตที่ดีเสมอไป เพราะว่าเรื่องจริงมันก็คือ ดินที่ดีที่สุดน่ะ คือดินที่มันเหมาะกับต้นไม้ของเรา เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่เราปลูก และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันต้องเหมาะกับตัวคนปลูกเองด้วย และสุดท้ายนี้จริงๆ สิ่งที่อยากจะฝากให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยก็คือ การจะเป็นนักปลูกกัญชาที่เก่งได้นั้น มันไม่ใช่การเลือกใช้ของที่แพงที่สุด แต่คือการเลือกใช้สิ่งที่เราสามารถควบคุมและเข้าใจมันได้อย่างแท้จริง นี่แหละคือหัวใจของการเลือกดิน